อกนะครับคุณก๊อตนะครับ คุณกล้วยขี้เมาคุณทีพี คุณเรียกจำดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อ่านบ่ทันนะเด้อ คุณสาสาเข้ามานะอยู่กันด้วยไม่ใช่หนีหมด หนีหมดก็ไม่รู้เรื่องละนะครับ อันนี้ไม่ใช่นักไลฟ์รายวันนะครับ ไม่ใช่นักไลฟ์มีอันดับไม่มีอันดับนะครับ เป็นนักไลฟ์ที่ไม่มีอันดับนะครับ มีอย่างเดียวคือสูติบัตรนะครับ มีสูติบัตรกับภาพไร้ลิขสิทธิ์เนี่ยแค่นี้นะครับ แล้วก็เทนยี่สิบสามภาพรวม นะครับ มียี่สิบสามภาพรวมของเทน TikTok เนี่ย นะครับ ที่บรรยายใช้บรรยายอยู่แต่ละวันนี่แหละ เอา มันจังไหนก็สิตั้งเป้าหมายมันก็สิเฮ็ดยากแท้มันเบือนเตือนเราไม่ตั้งเขาก็เตือนสิ นะครับ หอยกับแพงโพดพี่น้องบ่มีปัญญาหรอก เพราะเราไม่ใช่บ้านห้องใหญ่